สวัสดีครับทุกคน อ่า วันนี้ผมก็ได้พัสดุได้รับพัสดุที่สั่งจากเว็บช้อปปิ้งนะครับ ก็จะเป็นแผ่นไม้ wooden table อันนี้นะครับ ที่ทุกคนเห็นบ่อยๆว่าในในคลิปผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ผมซื้อมาประมาณนี้แผ่นหนึ่ง ซึ่ง อ่า มันจะมีนี่สองหน้านะครับ ใช้ได้สองหน้า ซึ่งตอนนี้ผมก็ด้วยความที่ตอนใส่มันใส่ในนี้มาเห็นไหมมันม้วนไง ผมก็เลยหาอะไรทับให้มันแบบ เดี๋ยวให้มันแบบตรงนะ ไม่ไม่ไม่โค้งอะไรเงี้ยอืมเนี่ย เดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอามาถ่ายได้หากินได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเรื่อยๆ ว่าไอ้แผ่นฉากอันเนี้ยแผ่นฉากแผ่นไม้อันเนี้ยมันสามารถที่จะใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ รวมส่ง ต้องมาดูกันว่าจะคุ้มไหมเนาะ